นี่นะอันดับแรก ดึงอันนี้ช่องนี้ออก นี่ ดึงออกแล้วก็ เราก็จะถอดตัวนี้ นี่เราดันจากทางด้านหลังก็ได้นะครับ ดันออกมาใช้แรงดัน ปึ๊บ ไหนนะ นี่ มันจะมีช่องอยู่ข้างในนะครับ ก็ทำการ ดันจากทางด้านหลัง ปึ๊บนี่ ออกมาแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงชุดนี้ออกมาเลย ปึ๊บ นี่เราจะใส่ตัวนี้ อย่างนี้นะครับ กดแล้วก็ดันออกไปเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ ปึ๊บ นี่ออกมาแล้ว นี่เราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ของ vigo เสียบเข้าไป ปึ๊บ ไปในเครื่อง ปึ๊บปึ๊บ ดัน นี่พอดี แล้วก็ จะมาใส่ตัวนี้เป็นตัวฟิวแถบนะครับ นี่ เราจะใช้เป็นสายสีแดงนะครับ คือต่อกับตัว ฟิวตัวนี้ ตัว contactor นี่ ใส่เข้าไป เราก็จะย้ำนะครับ
อะไรเลย
ฮะ มันไม่ใช่ยำ ย้ำนะครับย้ำ จะย้ำมันเข้าไป
ดึงเขาบ่ล่ะหน่อย แม่แพนเพิ่นมาเพิ่นดึงเขาบ่
ปุ๊บ นี่ เรียบร้อย แน่นนะครับ ไม่หลุด ก็ใส่สายเข้ามาเลย นี่เสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่นะครับ ตัวคีบจะอยู่ตรงนี้ นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาเลย โอเค นี่เราจะใช้เป็น ACC นะครับ ก็คือตัวนี้ 7.5 แอมป์ นี่เราจะถอดตัว 7.5 แอมป์ตัวนี้จะอยู่ที่กล่องฟิวหน้ารถนะครับ จะอยู่ใต้ฝากระโปรง เป็นตัวถอดฟิวนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เอาเข้าไปคีบเลย 7.5 แอมป์ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ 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 นี่คีบไปแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา นี่นะครับ ได้มาแล้ว ส่วนผมจะเอาผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ หันขึ้นด้านบนนะครับ หันฟิวส์ขึ้นด้านบน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สายลบนะครับ เราจะใส่ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่ นี่เห็นไหม มองเห็นไหม นี่ ชุบ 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 นะครับ ตัวนี้ นี่ อยู่นี่ แล้วตัวนี้นะครับ เราจะใส่สายลบ อันดับแรกเราก็ขันออกก่อนนะครับ คลายน็อตออกเลย นี่ประแจเบอร์ 10 คลายออกเลยนะครับ นี่แล้วก็หมุนออก ปุ๊บ อันนี้จะเป็นไฟลบนะครับ จะอยู่ตัวรถอยู่แล้ว คลายออกเลย เรียบร้อย ออกแล้วครับ เป็นน็อตตัวเมีย ทำเป็นวงนะ มันค่อยอยู่แน่นดี ทำเป็นวงแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในช่องหลังชุดฟิวส์นะครับ มีช่องอยู่ เห็นไหม จึ๊บ นี่แล้วก็เอามาใส่กับรูน็อตเลย นี่นะครับ ปั๊บ เข้าไปในช่อง นี่แล้วก็จะเห็นน็อตตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นขั้วลบครับ แล้วเราก็ขันน็อตตัวเมียเข้าไปนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ขันให้หนีบสายเลยนะครับ แล้วมันจะติดนะครับ เรามาเปิดดูกันเลย ปึ๊บ นี่ติดแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย นี่ก็คือสายที่เราแท็บออกมานะครับ กับฟิวส์ พร้อมฟิวส์นะครับ เราก็ดันเข้าไปให้แน่นเลย เรียบร้อย แล้วก็ประกอบกลับเลยครับ ประกอบง่ายๆ เก็บสายนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ เก็บสายไว้ ปึ๊บปึ๊บ ในช่วงนี้ ดักรถก่อน แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป ให้มันตรงช่องนะครับ ช่องแบบนี้ ก็ดันเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ